หลายคนคิดว่าขอบเขตคือการเป็นคนแข็ง แต่จริง ๆ แล้ว ขอบเขตคือวิธีรักตัวเอง ให้ไม่ถูกใช้จนหมด วันนี้ผมเสนอวิธีตั้งขอบเขตแบบอ่อนโยนที่ทุกคนทำตามได้ ขั้นตอนง่าย ๆ คือ 1. รู้ว่าคุณรับได้เท่าไหร่ เช่น รับงานเพิ่มได้วันละสูงสุด 2 ชั่วโมง 2. ฝึกประโยคสั้น ๆ ที่สุภาพ เช่น ขอบคุณมาก แต่ฉันไม่สะดวกวันนี้ 3. ให้เหตุผลสั้นๆ และทางเลือก เช่น ไม่สะดวกวันนี้ แต่นัดได้วันพฤหัส วิธีนี้ลดความรู้สึกผิดและชัดเจนกับคนรอบข้าง จิตวิทยา ขอบเขตชัดช่วยลดการถูกเอาเปรียบและลดความเครียดทางสังคม การสื่อสารแบบ assertive คือสุภาพแต่ชัดเจน ทำให้คนเคารพและเข้าใจเราได้ดีขึ้น ผสม law of attraction เมื่อคุณเคลียร์ขอบเขต พลังงานของคุณจะเทไปที่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ โอกาสที่สอดคล้องกับคุณจะเข้ามามากขึ้น เพราะคุณส่งสัญญาณชัดว่าต้องการอะไร ธรรมะ เมตตาต่อตัวเองต้องมีปัญญาร่วมด้วย รู้จักปกป้องจิตใจ เพื่อให้สามารถช่วยคนอื่นได้อย่างยั่งยืน ฝึก 7 วัน เริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ เช่น เวลาในการตอบข้อความหรือการรับชวน แล้วขยายไปเรื่องใหญ่ขึ้น คุณจะรู้สึกว่าจิตใจเบาและชัดขึ้น